สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงรายเดือน โอ้โห มีนามีใจแล้วก็มีตังกันทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะ เดือนเมษานะคะ และที่สำคัญเมษาเนี่ยเป็นดวงของดวงเมืองกันด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งเดือน เป็นอีกหนึ่งเดือนที่เราจะต้อง protect ดวงของเรามากๆ และเป็นอีกหนึ่งเดือนที่เราจะต้องมีแนวทางการดำรงชีวิตนะคะ ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาดีนะคะ แต่ก่อนที่แต่ละวันจะได้รู้ดวงชะตาแบบวาบกันแบบจุกๆเต็มๆกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก็ได้นะจ๊ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ปุ่มนะคะ เพิ่มเพื่อน เม้น บันทึกคลิป กดแชร์ กดแชร์ อย่าลืมร่วมกันนะคะ ส่วนวิดีโอเนี่ยก็อาจจะเขาเรียกว่ามีของขวัญใต้คลิปก็อย่าลืมกดกันได้นะ หรือว่ากดเม้นกันก็ได้นะ พี่ซันไม่ได้ว่าอะไรกันเลยนะคะ ขอแค่มาร่วมเม้นกัน มาร่วมสนุกกันนะคะ เปิดดวง เปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภก็พอกันแล้วจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าเมษานี้จะเป็นเยี่ยงไรนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเมษาเป็นอีกเดือนหนึ่งที่เราจะต้องโปรเทคดวงชะตากันนะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารนะคะ ท่องนะโมตัสสะ3จบนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบนะ เป็นตัวเล่าเรื่อง แล้วก็ที่สำคัญเป็นแรนดอมนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ แต่พี่ซันการันตีว่า 90% ตรงแน่นอนนะคะ เปิดใจรับรู้รับฟังรับชมไปเนาะ และให้เป็นแนวทางการใช้ชีวิตกันนะคะ อย่าลืมเห็นแพลตฟอร์มไหนนะคะ เห็นแพลตฟอร์มไหนก็ติดตามแพลตฟอร์มนั้นๆไปนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคาร ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคาร ดวงประจำเดือนเมษา ดวงประจำเดือนเมษาได้แก่โป๊ะโอ้ห้าไม้เท้า เมษาหัวร้อนลมร้อนระวังด้วยนะจ๊ะ เพราะวันจันทร์ก็ได้ไพ่ตัวนี้ อังคารก็ได้ไพ่ตัวนี้คือไพ่ของการทะเลาะค่ะ The Star Cloudy นะคะ โอ้ The Moon อัศวินถือเหรียญสุดท้ายเป๊ะโอ้หกถ้วย จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป คุณเอาไป 6 คะแนน อย่างแรกนะคะ คนเกิดวันอังคารจะต้องระวังคำว่าเจ้ากรรมนายเวรตัวเป้งๆ อาทิเช่น คุณได้ไพ่5ไม้เท้าบวกกับไพ่ The Moon 2ใบนี้ มันคือไพ่ของการที่คุณจะเจออริเก่า เจอโจทย์เก่าๆ เจอปัญหาเก่าๆ และที่สำคัญ โอ้โห เขาเรียกว่ากำลังแบบกำลังจะชนแบบแชมเปญกำลังจะชนแก้วแบบชิคๆคูลๆ คู่แข่งเดินมาปุ๊บปาดหน้าเค้กทับถมท่าน ปาดหน้าเค้กโอ้โห มีการแบบดูถูกบูลลี่ หรือว่ามีการแบบเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้แบบรวยขนาดนี้ ช่วงนี้แบบแลแบบมีตังเนาะไปเกาะใครกินหรือเปล่า โอ้โห หน้าเราเนี่ยรู้สึกร้อนเผาๆๆใจเย็นๆค่ะนับ1ถึง100ไปเลยนับ1ถึง20ไปเลยเพราะสุดท้ายลูกค้าก็ยังมาเลือกท่านเพราะท่านได้ไพ่ The Star ไพ่ The Star คือไพ่ของการรับข่าวดีทุกๆประเภทที่สำคัญใครจะมาทับถมมาปาดหรือมีคู่แข่งมาอาบูลินจี้หรือมีการบอกพี่เดี๋ยวเขาก็มาซื้อกับผมมันหน้ามันอกนั่นใจคุณเชื่อตัวเองเพราะสุดท้ายเขาก็ยังมาซื้อคุณนะ เพราะว่าคนเกิดวันอังคารคุณได้ไพ่อัศวินถือเหรียญชีพจรไม่อยู่กับที่ทะเบียนรถใบแล้วนะเมษาคิดอะไรไม่ออกทะเบียนรถให้โชคให้ลาภ ทะเบียนรถพี่ให้โชคให้ลาภนะจ๊ะและที่สำคัญใครที่รอคอยกันมี baby คุณจะได้ในลักษณะการมี baby นะคะแต่ baby คุณอาจจะได้แบบเพศหญิงนะแต่ไม่ว่าหญิงหรือชายเกิดเป็นลูกเราตั้งครรภ์แล้วยังไงก็ได้หมด เพราะหลายๆคนชอบมาถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะหนูจะได้มี baby ไหมถ้าคุณเกิดวันอังคารเปอร์เซ็นต์มี baby สูงถึง 90% ยินดีกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะคนเกิดวันอังคารพี่ซันอยากให้คุณพิมพ์คำว่าใจเย็นๆเพราะว่าชัยชนะคุณได้อยู่แล้วแต่ขอให้คุณใจเย็นๆมากกว่านี้และ signature ในการทำบุญสำหรับคนเกิดวันอังคารกรุณากรวดน้ำบ่อยๆอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญที่ลูกได้กระทำบาบาถวายบุญแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าถวายบุญแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บิดามารดาอะไรก็ว่าไป ให้คุณกรวดน้ำบ่อยๆและคุณจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาจำคำพูดของอาจารย์ไว้นะใครจะมาถูกบูลลี่เหยียดหยามปล่อยเขาไปเพราะสุดท้ายคนที่กำชัยชนะคือตัวคุณเองจำคำนี้ไว้นะ บอกแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะติดตามกันออกไปนะคะวันนี้คนเกิดวันอังคารพี่ซันก็ขออนุญาตไปกันก่อนอย่าลืมอยากดูดวงส่วนตัวทักกันมานะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย